สวัสดีจ้ะทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง ก็แมงโก้ไงจะใครอ่ะ วันนี้แมงโก้ก็อยู่ที่เมืองซานฟรานซิสโก ประเทศ United States of America วันนี้ก็อากาศเป็นใจอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่าตอนเช้าหมอกมาก ตอนนี้แสงแดดก็เริ่มออกมาแล้ว รู้สึกว่ากำลังจะออกไปข้างนอก เพิ่งตื่นเมืองซานฟรานซิสโกเนี่ยมันก็มาบ่อยแล้วนะ แต่ไม่ได้บ่อยมากเท่ากับลอสแองเจลิสสถานที่ต่างๆ ส่วนมากก็ไปมาหมดแล้ว วันนี้จะพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวซานฟรานซิสโกแบบว่าซื้อตั๋ว Day Pass เหมือนที่แมงโก้ไปทำที่ปารีสที่ฝรั่งเศสอะที่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ที่มาเที่ยวแล้วไม่อยากเสียเงินค่า Uber ไม่อยากเสียเงินเยอะ ก็คือซื้อสำหรับการเริ่มต้นแรกเลยเขาบอกว่าให้ดาวน์โหลด Muni Mobile ว่ะ มันก็ว่าถ้ามันน่าจะสะดวกขึ้นถ้าไปซื้อแบบตามตู้ขายบัตรน่ะ อาจจะไม่ต้องสมัครสมาชิก แต่ว่าถ้าจะซื้อในแอปอะต้องกรอกข้อมูลเกี่ยวกับชื่อนามสกุลอีเมลอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องลิงก์บัตร ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ได้มาแล้วจ้ะ แต่อันดับแรกมันก็ว่าจะขึ้นไปขึ้นรถราง แล้วก็ไปทานข้าวที่ Chinatown ก่อนดีกว่า ไปพร้อมกันเลย ออกมาจากโรงแรมแล้วก็เสียงแตรดังเลยจ้ะตอนนี้แมงโก้ก็เดินออกมาแล้วนะ ออกมาปั๊บเลี้ยวขวาถึงป้ายเลย ป้ายรถราง จะทันขึ้นไหม
What was it? It was shapeless. It looked like a big marshmallow. Big squishy.
มาแล้วจ้ะ อากาศหนาวมากวันนี้ คนขับอยู่ไหนก่อนเดี๋ยวต้องหาคนขับก่อน เก๋มาก เก๋มากอีก เห็นแล้วจาก Chinatown เดี๋ยวกำลังจะไป Chinatown
Chinatown is next, okay? Grand for Chinatown. Okay, no, no, no. You wanna walk around.
รู้สึกแบบ exclusive มากเห็นไหม <laughs> เขาขับอยู่ข้างๆหูเลยอีก ฉันจะโดนขับไปด้วยไหมก่อน เออ มันเลิศมันเลิศมันเลิศ อ่ะ เหมือนแบบ ลงอันนี้ใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบค่อยๆค่อยๆปล่อยเกียร์ไปเรื่อยอะไรเงี้ยก็มันเลิศ อ่ะ Chinatown เราก็ลงป้ายนี้แหละแต่ว่ายังลงไม่ได้ หรือว่าลงได้แล้วแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันลงได้
All over the city now that are all
มือคือแบบ สั่นเพราะมันหนาว อ่ะ จริงๆแล้วเราต้องลงป้ายเมื่อกี้แหละแมงโก้ว่าแต่แมงโก้ ไม่รู้มันลงได้ ลงป้ายหน้าเดินขึ้นมาก็ได้แต่หนาวมากแม่วันนี้ ลงมาแล้วจ้ะ เขาให้ลงได้ตั้งแต่ Chinatown แล้วแต่มันก็ไม่รู้ไงเพราะไม่มีใครลง กำลังเดินกลับไปที่ Chinatown นะไปหาอะไรกินก่อน อากาศหนาวกว่าไปฝรั่งเศส อีกจ้ะเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสใช่ไหมรู้สึกว่าอันนี้หนาวกว่า แคลิฟอร์เนียมันไม่เคยหนาวอ่ะ มันร้อนตลอดอ่ะแล้วมันก็เลยคิดว่า มันจะร้อนดีนะเอาเสื้อ อะไรมาบ้างนิดหน่อย อันนี้เป็นเสื้อขนแกะ ถึง Chinatown แล้วแต่ไม่รู้จะเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายดี ไปไหนดี ขวาแล้วกัน ขวา หาที่กินข้าวอยู่ทุกคน มันก็เคยน่าจะเคยมาร้านนี้แล้วนะ เข้าไปก่อน หิว จุดนี้หิวเข้าไปก่อน Yeah, thank you. มีชาให้ฟรีเลิศ มาแล้วจ้ะ เซตนี้ 16 ดอลนะ ก็ไม่ได้แย่มาก ไม่ได้แย่มาก แย่มากแต่ก็ไม่ได้ดีมาก อารมณ์แบบ กินไปเถอะอะไรเงี้ย รวมๆรวมๆให้กินไปเถอะอะไรเงี้ย มาดูกันว่านะ แหมอารมณ์หิวก็กินได้หมดแหละ เริ่มจาก entree ก่อน เริ่มจาก entree ก่อนนะแม่ อือหือ แซ่บอยู่ แซ่บอยู่หญิงแซ่บอยู่ ออกมาแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็กำลังออกไป เดินให้ดูก่อน เดี๋ยวจะไปเดินเล่นก่อน ครึ้มเริ่มครึ้มเริ่มหนาวแล้วแม่งงมาก นึกว่าอากาศจะดีนะวันนี้ ต้องไปหาที่สิงแล้วปะ เพราะว่ามันหนาว episode นี้จะได้อะไรไหมเนี่ย episode นี้จะพาไปไหนไปเนี่ยมันหนาวจัง เห็นรถรางเมื่อกี้ปะ ฉันว่าจะขึ้นคันนั้นแหละ แต่ฉันไปรอผิดที่ ตอนนี้ก็เดินไปก่อน ไหนๆก็พลาดไปแล้วหนึ่งรอบ เดินไปก่อน นะ เราก็ยังไม่รู้มันต้องขึ้นตรงไหนเนาะ เราก็นึกว่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วก็รออีกฟากหนึ่ง จริงๆมันไม่ใช่ มันต้องไปอีกฟากหนึ่ง นะอ่ะไหนๆก็พลาดไปแล้วหนึ่งรอบก็เดิน เดินชิวๆดูดีกว่า ไม่ไหวตัดสินใจกลับห้องก่อนมันหนาว ลงมาแล้วจ้ะ อาจจะให้ดูว่าเพิ่งลงมาใช่ไหม ลงมาปั๊บ ข้ามถนนปั๊บ อ่ะเนี่ย ถึงแล้ว ถึงโรงแรมแล้ว เข้าไปในโรงแรมเข้าห้องก่อน ใส่เสื้อก่อนไม่ไหวแล้วหนาว ตัดภาพมาที่ห้อง แล้วนะจ๊ะมันก็หาไมค์ไม่เจออะ มันก็หาไมค์กล้องไม่เจอไม่เป็นไรหรอก นะเพราะว่า จะนอน ไม่ใช่จะนอนหรอก ปิดคลิปแล้วนะจ๊ะ episode นี้ก็มีแค่นี้แหละ พาขึ้นรถราง มีอะไรบ้างวันนี้ ซื้อตั๋ว Day Pass ใช่ไหม ถ้าใครไม่อยากเสียตังค์เยอะในการเดินทางไปนู่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่ามันก็แพงเนาะ US ดอลลาร์เป็นเงินไทยมันแพงนะ นะจ๊ะก็แบบว่าเจ็บแต่จบจ่ายทีเดียวเลย 15 US เพราะว่าขึ้นรถรางที่บอกแล้วเที่ยวเดียวก็ 9 ดอลแล้ว 2 เที่ยวไปกลับนั่งขำๆ ก็คุ้มแล้วเนาะ ก็นะ มีอะไรอีกอะแล้วก็ไป Chinatown ใช่ไหม ไปดูนู่นนี่นี่ ไปทานข้าว เสียไปทั้งหมดค่ากับข้าวมื้อนั้นก็ 20 ดอลสองก็600-700 บาทนะจ๊ะ แล้วก็กลับมาแค่นี้แหละ เพราะวันนี้หนาว มันหนาวเหลือเกิน วันนี้กลับมาแล้วแบบ ปวดหูปวดหัวไปหมดนะ ถ้าใครจะมาช่วงเวลานี้นะ แคลิฟอร์เซานฟรานซิสโกนั้นหนาว ไม่เคยหนาวขนาดนี้ที่ซานฟราน แต่มันก็หนาวจริง ๆ นะ แล้วยิ่งแบบตอนกลางคืนแบบ ไม่มีแสงแดดอย่างเงี้ย โอ้โห หนาวแบบเข้ากระดูกอะ่ะ ไม่เคยคิดเหมือนกันแต่ว่าก็เพิ่งมันก็จะได้รู้แหละนะว่าถ้ามาช่วงนี้อีก ก็ต้องเตรียมตัวมาให้มันดีกว่านี้แต่สำหรับ episode นี้ก็ขอปิดไปเลยละกัน เพราะว่ากลับเข้ามาโรงแรมยังแจ้งอยู่ใช่ไหม กลับเข้ามาแล้วมันก็ take a nap ไง เหนื่อย นอนพักไง ตื่นขึ้นมาแบบว่าดูคลิปแล้วว่า เอ้าเธอยังไม่ปิดคลิปนะแมงโก้ ก็ขอมาปิดคลิปเลยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับ episode นี้ก็พอแค่นี้ก่อน episode หน้าค่อยว่ากันใหม่เลยนะว่าจะขึ้นว่าจะไปไหนต่อ ยังไม่แน่ใจเลย แล้วก็ปิดไว้ก่อนแล้วกันนะ โอเคจ้าเจอกันใหม่ episode หน้าแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตาม bye.